ถึงแม้เกมจะมีความแบบว่าแสบแก้วหูมีความซ่าๆแต่ว่าเพลงก็ไพเราะดีนะครับผมบทเรียนนันจังเป็นแบบว่าเป็นผีหลอกหลอนรุ่นพี่อะไรเงี้ยอันนี้ตรงข้ามกันนี่เป็นรุ่นพี่หลอกหลอน <laughs> เป็น Static Senpai เฉยเลย แล้วก็แทนที่จะแบบว่าไม่มีเปิดกล้องเพราะว่า Simulator จะไม่เปิดกล้องไม่มีแบบว่าใส่ตัวการ์ตูนตัว VTuber แต่ตอนเนี้ย <laughs> เราปรับไปเปิดกล้องแล้วเนื่องจากว่าเป็นเกมผีไงเดี๋ยวต้องเปิดกล้องให้ดูนั่นเองเนาะหนักก็โอเคเอานะครับสยองคราโพผม newzkung และ raccoon นะครับผมตอนนี้สว่างอยู่ด้วยหน้าตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่พร้อมที่จะเล่นว่าอัดหน้าจออัดหน้าตัวเอง แต่ก็จะเล่นนะผมวันนี้อยู่เกม Static Senpai นะครับผมเกมนี้ผมเห็น คือต่างชาติเขาเล่นแล้วก็ดูน่ากลัวดีนะผมแล้วก็เป็นแนวรุ่นพี่รุ่นพี่มีแนว โดนฆ่าแนวภาพอาจจะแบบเก่าๆแต่ว่าน่าจะหลอนแน่ๆเลยนะผมนั่นเองนะเราจะมาลองกันในสภาพนี้แหละนะผมอาจจะภาพแปลกๆบ้างก็ต้องขออภัยนะผมแต่ก็ชื่อเกมมันก็แปลกอู้เริ่มมาก็อยู่ในบ้านเป็นสภาพเกมแบบว่าบ้านร้าง
Known by
บ้านมืดๆมีวิทยุเปิดอยู่อันนึงด้วย
With a queer look in them, staring at me one minute and
มันไม่มีซับไตเติลขึ้นมาหรอ วะ
avoiding me the next.
อืมอุ้ยโอเคกดคลิกขวาเพื่อซูมได้เลย อะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ ผมเห็นบางอย่างตรงนั้นนะโอ้โหหน้าต่างบ้านข้างๆใช่ไหมโอเคกดซูมได้นะผมก็บอกกดซูมได้ก็เลยซูมดูโอ้กุญแจโอเค อ๋อกด E ในการเปิด inventory ได้อ๋อคือเก็บของแล้วก็กดเปิดอ่าจากตรง E เนี่ย
Marie?
อ๋อโอเคโอเค ในส่วนของเนื้อหาที่ผมไม่รู้อาจจะไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักนะผมว่า ก็เป็นห้องเราแล้วก็กด item อ๋อคือสอนเล่นก่อนนะโอเคกดใช้กุญแจก็คือ enter อ๋อคือหยิบไอของขึ้นมาแล้วก็ใช้ของได้นะผมนี่บรรยากาศแบบว่าพิกเซลเกมเลยนะผมโอเค ไง ไงต่อวะ กดหยิบกุญแจมาต้องหยิบกุญแจอุ้ย เอาเปิดได้เลยโอเค enter คือการ reaction นั่นเองนะผมโอเค ฮึม ตอนนี้อุ้ย ไปกดกิ่งบ้านนี่คืออะไร คุณเจฟเฟอรี่คุณเจฟเฟอรี่เหรอได้ยินเสียงวิทยุได้นะตอนนี้ นั่นนี่โอ้แซมสวัสดีเป็นไงบ้างหรอตัวละครสองตัวคือผู้หญิงผู้ชายนะผมแซมกับมิสเจฟเฟอรี่ สบายดีครับแซมจะเป็นเราปะใช่ไหม
One Monday night.
เออหรือเปล่าวะโอเคเขาคุยกับแม่เธอหน่อยได้ไหมอ่ะอืม อ๋อผมไม่คิดว่าเธออยู่บ้านนะครับ อันนี้คือ เราตอบโอเคแซมตอบใช่ไหมน่าจะน่าจะเราคือแซมเนาะผมว่าเธอแน่ใจหรือเปล่าเพราะฉันเห็นเธอที่ผ่านหน้าต่างบ้านฮะ อืม เอ๊ะหรือว่ามิสเตอร์เฟลลี่คือเราปะวะ เพราะว่าเห็นหน้าต่างเมื่อกี้มันเห็นไอตัวนั่นไง เห็นผู้หญิงที่หน้าต่างใช่ไหม เอ๊ะเราเป็นใครกันแน่วะเนี่ย ผมมั่นใจครับ เดี๋ยวให้ผมตรวจสอบให้แน่ใจดีไหมครับผม ก็ท่อยว่าอะไรก่อนนะ คุณแม่ครับ แม่ครับอยู่บ้านไหมครับ อารมณ์เหมือนว่าบอกว่าแม่ไม่อยู่บ้านแน่ๆคือรู้ว่าแม่ไม่ไม่อยู่แต่ว่าตะโกนเรียกอะ แต่เขาก็เห็นไง เออ อ๋อ ไว้ข้างหน้าขึ้นมาแล้วกันนะ โทษที่รบกวนเธอ bye bye ครับ อุ้ย แล้วมาตึงๆนี่คือยังไงวะ คือมันจะมี อุ้ยแล้วนี่มันเอียงๆวะไม่รู้สึกบ้านยังเอียงๆอ๋อนี่คือหน้าบ้านเราเนาะ ผมเดินไม่ได้เลยนะ โอเค ฝั่งนี้เดินไม่ได้ โอเค ฝั่งเดินได้แต่ฝั่งนี้นะผม แล้วบ้านมันเอียงๆเนี่ย หน้าหนี เหมือนลมเหมือนไมค์ครับ อุ้ย ไมค์ครับตอนนี้มากเลยอะ อะไรอะเทปเหรอ อุ้ย นี่ไง แต่ติดคำเตือนเกมนี้มีซากศพเลือด ร่างกายที่น่ากลัวสดสยอง เต็มจอกันด้วยนะครับผม อะไรวะเนี่ย เล่นดนตรีเหรอ อ๋อ เราเป็นคล้ายๆนักดนตรีในผับในบาร์ออกมานะ ตอนนี้ตัวละครย้อนกลับไปในอดีต ไม่ก็มีใครเนี่ย มีสาวคนหนึ่งด้วยแต่โอเคสองคนเนี่ยบางคนก็ไม่เด่นคนก็เด่นนะโอเค ก็คือเป็นไทม์ไลน์บางอย่างที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคนี่ไง
Nani?
ตัวละครมันไม่เข้ากับเกมเลยหน้านี้ เธอเจ๋งไปเลยอะ เออขอบคุณนะแอชลีย์ใช่ไหมเนี่ย angela จากแอชลีย์ผิดชื่อ angela จากที่เรียนห้องกันในวิชาชีววิทยาไง เออ จริงด้วย angela นะผม นี่เธอหาเวลาว่างยังไงกันแน่เนี่ย แบบว่ายังต้องมีงานวิจัยอีกเลยพวกนี้แล้วก็หลายๆอย่างด้วยอ่ะ ก็เก่งครับ <laughs> บทไม่มาเลยทีเดียวครับผม เฮ้ นี่เธออยากเป็นคู่ฉันหรือเปล่าอ่ะ คู่หูเหรอคู่หูทำอะไรกันแน่ละแก คู่หูใช่ไหมความมากคู่ทำโปรเจกต์ชีววิทยาไงแก ใช่เลยใช่เลย โอ้ยนี่ว่าเป็นคู่แบบว่าคู่ขาอะไรเงี้ย อุ้ย record อะไรอ๋อ มีคน record เราไว้ใช่ไหมนี่คือตัวละครเรา อุ้ย อันนี้คนหนึ่งโอเค nicki angela สาวหัวเหลืองนะผม nicki ถึงเวลาแล้วนะแก โทษทีนะแกต้องไปแล้วล่ะ อ๋อโอเค ขอให้โชคดีนะ ไม่ถ้าขัดเธอไปโชคไม่ดีแน่ๆเลยอ่ะ โอเค ก็อยู่นั่นน่ะใช่ไหมคนนั้นคือคนเมื่อกี้เนี่ย nicki อ๋ออ๋อยังอยู่โอเคยังอยู่ดีนะผม nicki angela อยู่ดีเราคุยได้ปะเราทักทาย มองต่ำมากเลย ไม่มองบนนะผมนี่มองต่ำตาเหล่อะไอ้ก็คือตาเหล่นะผมเมื่อกี้มีใครแอบถ่ายเราปะ คือจากระยะมุมมองน่าจะเป็นฝั่งไหนวะผมจำไม่ได้เลยแหละ ลืมอ๋อทุกคนที่ไม่ใช่ตัวละครสำคัญจะเป็นตัวซ่าๆขึ้นๆหมดนะให้เราว่าต้องเดินอ้อมนั่นเองนะครับผม ไม่น่าสนใจนะเกมมีแบบมี story ที่คาดไม่ถึงนะผมโอเคมาฝั่งนี้เนาะไปหา nicki นะผมไม่รู้ฝั่งเพื่อนใครกันแน่น่าจะเพื่อน angela นะผมอาจจะเคยเจอเราก็ได้ผมว่า nicki หวัดดีคุยได้บอไม่คุยกับเรานะผมเราไปนะ nicki bye
ほほ。
อ๋อคู่หูทำโปรเจกต์ชีววิทยาเหล่านี้เธอ หุบปากไปเลยแก อ่าเราไปได้ยังอุ้ยไปได้โอเค อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราว้าวที่ไหนกันแน่ตอนนี้ เราเข้าประตูปั๊บเราเปลี่ยนที่ใหม่นะครับผมเป็นบ้านใครสักคนหนึ่งที่ดูสวยกว่าบ้านเรานะผมอุ้ยเออบ้านบ้าน nicki เหรอเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมเราอยู่บ้าน nicki กันเนี่ยแกเดี๋ยวลงนี่ใครเนี่ยนี่หรือนี่คือแม่เรา ไว้แม่สวยนะแม่สาว เธออยากเริ่มจากอะไรก่อนดีกันแน่เนี่ยจะเอาป๊อปคอร์นเผ็ดๆหรือว่าจะเอานาโชดีกันแน่นาโชครับผมผมชอบนับอ้าวป๊อปคอร์นเฉย ไม่เอาเผ็ดๆได้ปะ กินได้นะแต่ไม่เผ็ดนะเอารสชีสอะไรเงี้ยชีสแบบว่าเค็มๆนะผมหวานๆเปรี้ยวๆมีแมวคุ้นๆนั่นแหละผมจำแมวนี้ได้เคยเห็นแมววันนี้มาก่อนนะผมอาจจะมี lag บ้างขออภัยนะผมกราฟิกมันแบบแบบโคตรคมคมชัดนะผมเลย lag นิดนึงนะผม ภาพมันดีเกินไปโอเคเราไปกินไหนกันแน่เนี่ยมัน มัน กินน่าจะกินที่โอเคแต่เงี้ยฝั่งนี้อ๋อดูทีวีก็กินไปใช่ใช่ใช่เหมือนดูหนังนะผมเลิกหนังได้เลยจ้ะแก เลิกหนังเหรอ เรื่องนี้คือเรื่องอะไรกันแน่เหรอเนี่ยน่าสนใจจังเลยอ่ะ ไม่รู้ไม่เคยมาก่อนเลยครับอุ้ย ไอเทปที่เราเห็นในในเมื่อกี้เหรอตอนบ้านเริ่มต้นเหรอ แล้วเนื้อเรื่องมันแปลกๆนะผม ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องเลยตอนนี้ อันนี้เจอ senpai ตามชื่อปะเพราะว่ามันคือรุ่นพี่ไงแบบว่าเป็นพี่พี่สาวรุ่นพี่ที่มาดูแลละ หนังผีแน่ๆเลยโอเค แล้วหนังผีกับรุ่นพี่ nicki นะผมสุกกันนิกอุ้ย นอร์แมนทำไมคุณกันแน่เนี่ยอันนี้ nicki พูดนะผมผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้ตัวสบายๆไว้สิ เดี๋ยวแม่เธอจะเห็นพวกเรานะอืมทำอะไรกันกับ nicki กับนอร์แมนทำอะไรกัน แม่ไม่กลับตัวพรุ่งนี้หรอกนะ ไม่เอาน่า เดี๋ยวก่อน มีอะไรเหรอ อะไรกันเนี่ย อุ้ย อ๋อนอร์แมนคือเราปะอุ้ยนั่นคืออะไรมีบางอย่างมันเป็นมุมกล้อง โอเคสุดคืออุ้ย น่าจะเรานะผมคือนอร์แมนอะไรอะ นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย เธอเห็นมันหรือเปล่าน่าจะเราชื่อนอร์แมนแซมปะไม่รู้เหมือนกันนะ Did you see it อุ้ยอะไรอะ นอร์แมนฉันกลัวจังเลยอะ มาจากใต้ดินแน่ๆเลยห้องใต้ดินน่ะห้องใต้ดินเหรอ ไม่ อย่าเข้าไปในนั้นนะ มีใครแกล้งอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย เขาได้ตรวจกันดีกว่านะ นอร์แมนจริงจังนะเว้ย ไม่พูดเลยเลยเว้ยเราโอเคเดี๋ยวผมแยกก่อนนะผมตอนนี้ผมไม่ชัวร์ว่าแซมกับนอร์แมนคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าที่เราเห็นตอนนี้จากใน cutscene ตอนที่เห็นตัวละครเราอ่ะเหมือนกับในผับนั่นเองแปลว่าตัวละครเราก็คือคนเดียวกับตอนเริ่มต้นที่เป็นร้องผับในหนอมที่คุยกับ angela แล้วก็อาจจะแบบเป็นคู่ขากันไม่ก็เป็นนั่นแหละ <laughs> อะไรก็ว่าไปเอาว่าห้องใต้ดินมีบางอย่างแต่เขาไม่ให้เราอุ้ยก็ไปดูหนังหนังผีแหละเพื่อความชัวร์ว่าหนังเรื่องอะไรกันแน่จ้าเอ๋นี่ไงนี่คือสภาพหนังนะผมแดงแจ๊ดเลยโอ้โห คล้ายๆเมื่อกี้ที่เห็นใน cutscene แป๊บๆตอนที่ออกจากห้องใต้ดินปะวะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเราต้องลงไปนะเราหาตำรวจไม่ได้นะผมตอนนี้เรื่องกับผีๆต้องบอกว่าห้ามขาตำรวจแล้วก็ทหารแล้วก็พวกเนี้ยตอนท้ายค่อยมาทีเดียวนะผม มืดจังวะห้องใต้ดินทำไมมันมืดขนาดนี้มันควรจะมีติดไฟไว้บ้างว่าหลอดไฟหลอดไฟก็ไม่มีนะผม ไม่ชอบเลยอะที่นี่อ้าหยุดนะเธอทำให้ฉันเจ็บนะเว้ยรู้ไหมเนี่ยแมวน่ะโนแมนได้โปรดไปบ้านฉันไม่ก็ไปที่อื่นก็ได้นะ แม่แม่อยู่หรือเปล่า คือเป็นแม่จริงเหรอหน้าหนี มีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหม โอเคเขาไม่ชัวร์เป็นแม่ไหมเลยถามหาคนอื่นด้วยด้วยนะ เนี่ยเก้าอี้เนี่ยเหมือนในหนังเลย มีตั้งกล้อง what the เหมือนในหนังเลย สัญญาณซ่าๆนี้ นอร์แมนจะจับมันนะไม่ปลอดภัยนะ จับมันเหรออุ๊ยอะอะไรเนี่ยไม่เอาน่าลืมไปเถอะนะ มีเซอร์ไพรส์เธอนะ <laughs> ถอดเอาล่อเลยนะล่อเลยโอ้โหแต่ถึงกันแน่เนี่ยเดี๋ยวติดเลนไว้จิกกี้ เธอไม่ควรจะเห็นสิ่งนี้นะฮะไม่ควรจะเห็นสิ่งนี้เหรออยู่ที่นี่กับฉันนะฮะ พูดกับเธอกันแน่เนี่ย เธอไม่ happy หรอเธอไม่รักฉันหรอเนี่ย เธอไม่ใช่ nicki แน่ๆเลยไม่ฉันดีกว่า nicki นะ เอาเธอไปไหนกันแน่ nicki ของฉันล่ะ nicki ของฉันล่ะฉันมาแล้วอะ ฮะ อันนี้ใครเนี่ยโอ้หน้ามืดด้วยโอ้โหสุปถอดแบบผีถอดเอาหน้าเหรออันนี้ไม่ใช่ nicki นะคือ คือบอกแล้ว nicki โดนดึงไปในมิติกระจกนี้แล้วอะ โอ้ยก่อนแล้วเราจะอู้ โอ้ย ด้านนี้ โอ้โหนี่คือสภาพที่แบบว่าสิบแปดบุกก็ก็หลอนได้นะผม ผมช็อกมากเลยจู่ๆเกมเปลี่ยนแนว คำเตือนเกมนี้มีฉากสิบแปดบวกนะผมระวังอุ้ย ระวังคอหักตายด้วย อะไรเนี่ยประมาณอุ้ย ผมอยู่ไหนกันแน่ อยู่ไหน มีเตียงอุ๊ยอันนี้ <laughs> หน้าหนี มีอุ้ยตกใจเหมือนตกมาจากข้างบนนะโอเคเรามาอยู่ในมิตินี้เรียบร้อยแล้วห้องคอมใครก็ไม่รู้ต่อสองจอด้วยดูดูแบบว่ามีความแบ่งสองจอทำงานด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยพร้อมกันอู้ประตูเปิดแล้ว โอเคแหลกนิดหน่อยก็ขออภัยนะมันเหมือนกับเกมมันคุณภาพดีมากๆเลยตอนเนี้ย <laughs> กราฟิกสวยงามมากจนคอมรับไม่ไหวนะผมนั่นเองนะ โอเคกระจกหูมีซ่าๆด้วยผ่านจอไปอืม บรรยากาศน่าสนใจมากตอนนี้หนอมต้องดูทีละห้องโอเค ลูกกุญแจแล้วเนี่ยมีส้มอันนี้ห้องน้ำหนอมส้วมอยู่ตรงนี้ กุญแจอยู่นี้แน่ๆเลยอ่ะอ่าครับผมแล้วไปไง แต่ไม่มีน้ำ แล้วมันเกี่ยวกับน้ำมัน <laughs> อยู่ในอ่างไม่ได้เหรอต้องให้น้ำไหลถึงกับกุญแจถึง drop มาผมว่าตามหลักการในที่เขาเขียนในนี้ โอเค เราต้องไปดูอย่างอื่นก่อนนะผม โอเคมันแจ้งรัวๆเรื่องเรื่องน้ำนะผม <laughs> ให้เรารู้รู้แล้วครับผมบ้านนี้ไม่มีน้ำมีแต่ผี อะไรทำนองนี้นะครับผม อะไรอุ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ ใครอัดหน้าใครไว้กินหน้าเราหรือหน้าใครไม่รู้มันแบบแปลกๆอันนี้เปิดไม่ได้เปิดได้โอเค อันนี้อะไรเนี่ยมีเหมือนน่องไก่ ชี้ตรงนี้ไว้ท่องแทนน่องไก่ มีรูเหรอ เสียงอะไรวะเนี่ย ขอนี่ก่อนนะโอเคผมขอไปซ่อมซ่อมน้ำก่อนน่าจะได้เออน่ากลัวจังเหมือนจะมีตัวบางอย่างอยู่ตรงนี้นะผมตรงเนี้ยแบบไปแล้วน่าจะตายหาแน่เลยใช่ไหม เออกลัว เอ้าไม่อยู่อ่ะผมว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่าผมว่ามันมันน่าจะใกล้ๆแล้วแหละเราไปต้องไปหาอื่นก่อนดีกว่าผมว่านะผม <laughs> โอเคโอเค น่ากลัวนะบรรยากาศน่ากลัวอยู่แบบขนลุกเลยอ่ะ ผมหิวด้วยตอนนี้ <laughs> ตื่นมาไม่กินอะไรตอนนี้คืออ๋อหน้าต่างนี่คือใบเลยเรื่องหน้าต่างอ๋อ อุ้ยเนี่ยเฮ้ย สีฟ้านั่นคืออะไร เป็นสัญญาณ เอส โอ เอส ป่ะเนี่ยมันแบบ เนี่ย แวบมานิดเดียวนะผม สามฟ้าแต่มันมันไม่รู้บอกใบอะไรหรือเปล่านะเอาว่าเรากลับไปใช้อันนี้นะผม E นะโอเค Enter ไม่มีน้ำอ่ะใช้ดิ ไขน้ำออกมาไขท่อออกมากลมไม่ได้เหรอวะ ผม ไม่รู้ว่าต้องทำกันแน่นะนี้ งั้นตรงนี้มีอะไรอีกปะผมว่าผมวนรอบหนึ่งนะ วนหนึ่งรอบแล้วมันจะมีโอเคฝั่งนี้ยังไม่ไปฝั่งนี้ เอ้ยไปแล้วโอเคเอาฝั่งนี้ยังไม่ไปมีรูอ๋อมีทางลงเนี่ยบันไดนะผม อะไรวะเดี๋ยว อะไรอุ้ย มีดโล มีดมันหั่นอยู่มีคนกำลังใช้มีดตัดมือใครโอ้ ยันนี่นารุ่นพี่เป็นสาวยันแล้วครับนี่โอ้โหหั่นมือ หั่นมือจริงจังโอ้โหเอาโดมือมานึกว่าโดมีดโดมีดสิครับผมประโยชน์ของมือนี่คือ ฉันจะไม่ให้เธอทำพังพวกเรา เฮ้ย เสียงเหรอ เสียงไหน เสียงใคร เสียงฝั่งไหน คืออะไรที่หยิบ โออิชินี่คืออะไรอร่อยเหรอ อะไรวะกลัว หน้าต่างเหรอ สิแล้วอ่ะ มีอะไรปะสีแดงแล้วที่สีแดงโอเค แดงแดงแดง แดงสี่แดงห้าโอเคน้ำเงินสามแดงห้าผมว่านะผมผมว่าผมพอเดาได้แล้ว ราศี โอ้ ทำไมตรงนี้มันแดงอะนี่ก็แดงแกรอยเท้า นี่เสื้อผ้าใครเหมือนจะบอกว่าการปิดประตูด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่มันนี่ไงไอ้ห้องที่เราดูหนังที่เราขอป๊อปคอร์นเนี่ยตรงนี้ป๊อปคอร์นไก่นั่นไงโอ้โห โอ้นี่ไงแมว เช็ดเด้ ตัวคือนี่คือคือบ้านที่เราเห็นตอนแรกนะผมตรงนี้บันไดขึ้นมาเมื่อกี้ไม่เห็นบันไดวะ เอ๊ะแล้วทำไมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ โอเคมีรอยเท้านะผม โอเครอยนี่ไงมีเทปอีกม้วนหนึ่งด้วย โอเค เราเกาะเทป secret ความลับว่ะ เอาว่ะมีความลับที่บอกบอกให้เรารู้แล้วนะผมเปิดเผยเร็วๆนี้แล้ว เราได้เทปได้มือนี่มันทำอะไรบ้างวะ แล้วก็รอยเท้าจากไหนเนี่ยจากหน้าบ้านเฉยนะกระจกมีจกแตกด้วยนะผมแต่รอยเท้าจากตรงนี้เลยเริ่มจากตรงเนี้ย <laughs> เข้าไปในห้องใต้ดินเลยนั่นเองนะผมห้องในตำนานที่ไม่ควรเปิด ก่อนนี้แล้วส่วนมีดก็อยู่ค้างยาวๆนะโอเคกดอะไรไม่ได้นะผม โอเคเราอาจต้องกลับไปข้างบนไหมผมว่าเพราะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ววนรอบนึงแล้ว น่าจะได้มือหรือ ไอ้เทปไปทำอะไรอย่างหนึ่งแหละตอนนี้เทปไม่มีที่ใส่นะ เนาะ ต้องหาที่ใช้รหัสด้วยมั้งผมว่าแล้วก็ มือซึ่งผมตอนนี้คิดไม่ออกนะผม โอเคอุ้ย หรือว่ามือก็คือมันเป็นเนื้อเนื้อกระดูกไงมืออาจจะนี่ไงเอามือไปวาง อ่ะไม่ใช่มือเราแล้วกันนะผมใช่แหละว่ามันเนื้อกระดูกไง ใช่ปะไม่ใช่เหรอ ลองใหม่นะ ได้ปะไม่ได้เหรอ เราไปได้เลยมั้ยโอเค ตรงนี้มีอะไรปะ แล้วมันก็ไม่เห็นตรงนี้มีมีอะไรเลยเดี๋ยวนะ แล้วมันมีเนื้อตรงเนี้ย ตรงนี้มันมีรูปเนื้อไม่ใช่เหรอเนี่ยได้ไหมได้ อะไรอ่ะกำลังกินอ่ะทานนะนะครับอะไรอ่ะ เสียง ง่ำง่ำได้จริงได้จริงกินมืออย่างอร่อยนะผม มีอะไรปะซูมเล่นนะผมต้นมงต้นไม้ซูมแล้วมันใกล้กว่าเดิมน่ากลัวกว่าเดิมอะ ไงอะ เสียงมันแบบชุ่มฉ่ำมากเลยแกตอนนี้ก็ไม่เห็นมีจะมีอะไรให้เราทำเลย เนี่ยเสียงมันโอ้ยเสียงเองประเด็นคือมือเมื่อกี้ที่ให้ไปก็ไม่ไม่ได้เลยเพิ่มเติมกลับมาเนาะต้องรอก็ได้ผมว่าเราก็กินแล้วมีมารยาทที่ดีในการรอกันนะผมไม่รีบไม่รีบไม่รีบว่าไปห้องที่เรามาอยู่ไหนวะเผื่อห้องเรามีอะไรห้องนี้ปะ <laughs> ผมเริ่มหลงแล้ว ห้องโอเคห้องนี้ไงใช่ใช่ใช่ ห้องนี้มีคอมพิวเตอร์อ๋อนี่ไงอาจจะเอาใส่คอมพิวเตอร์เราได้ปะดูสิ อ่า E ใช่ไหมนี่อ๋อกุญแจ มาจากไหน คือเมื่อกี้กุญแจได้แลกกุญแจมาเหรอเพิ่งรู้โอเคต้องเอากุญแจไปไขห้องในตอนนี้ห้องที่เมื่อกี้เปิดไม่ได้มีห้องไหนนอกจากห้องข้างล่างอีกปะวะ ห้องตรงมีแค่สามห้องข้างบนนะผมห้องน้ำห้องหนึ่งกับห้องสองห้องที่เป็นห้องนอนเรากับห้องนอนคุณแม่ที่มีที่แดกแขนไปแหละ งั้นแปลว่าห้องเดียวที่เหลืออยู่คือห้องห้องนั้นจริงเหรอ เออดูหน้าปั๊บตูหน้าใช่ใช่ประตูหน้ากันไปไม่ได้แต่เรา ดูเนี่ยนะผมเผื่อเผื่อห้องนี้ใช่ ได้เชี่ยแล้วเฮ้ยอะไร อ๋อ อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นตัวละครเราด้วย แล้วเนี่ยฟ้า โอเคโอเคฝั่งนี้คือสามนะฝั่งนั้นคือห้าเนาะผมว่าน่าใช่แต่ก่อนอื่นเขาดูนะตรงนี้คืออะไรตรงนี้มันคืออะไรวะ บันไดขึ้นเหรอไปได้ปะไปไม่ได้นะโอเค คือโอเคนี่ไงแดงกับฟ้าโอเคบิดห้าครั้งนะโอเค ไงวะ อ่า ไงนะ action เป็น action to action โอเคเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค เสร็จแล้วก็ อ๋อคือเราต้องกด action เองนะผม งงๆนิดหน่อยปุ่มปุ่มโอเคเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยได้แล้วโอเค เสียงอะไร เสียงดังจอมนะผม จอมมันจอมมาตรงนี้ไปได้ยัง ตรงนี้ยังไม่ได้นะโอเคอ๋อน้ำใช่น้ำโอเคอ๋อเป็นข้างใต้ไงเราต้องเปิดน้ำก็คือต้องกลับไปห้องน้ำแล้วจะมีของ drop มา โอเค ครับผม เสียงมันแบบเหมือนเด็กแว้นเลยนะ บรรยากาศใช้ได้นะเกมนี้ติดเลนนิดหน่อยด้วย <laughs> ประหลาดใจเหมือนกันโอเคคือผมไม่ไม่ได้ดูขนาดที่ว่ารู้ว่าเนื้อหาเกมเป็นไงนะผม เอาว่าต้องไปห้องน้ำซึ่งห้องน้ำอยู่ รู้สึกจะอยู่ฝั่ง ฝั่งตรงนี้เนี่ยข้างๆห้องบันไดนะจะใช่ โอเคหันตรงนี้ดีๆอุ้ย อะไร ไม่หน้าแดงใครอยู่ในห้องน้ำเหรอ หน้าหนีไม่หน้าแดง อู้ โอ้ หน้าหนี ขอโทษครับนี่กุญแจนี่ไงได้กุญแจแล้วเออไม่ตั้งใจมองแกขอโทษทีรักก่อนอะไรเนี่ยเกมมันคืออะไรวะเกมมันมันมันติดเรทสิบแปดบวกมากๆเลยนะผมขอบคุณสำหรับกุญแจนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับไปดีครับ
Denied.
ไปไม่ได้ด้วยชิบหายแล้วไง เอ่อคุณผู้หญิงครับประตูมันล็อกครับผมขังเราสองต่อสองเงี้ย เออจ้อไปเมื่อกี้ซูมเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะผมซูมตัวเวลาเดี๋ยวโอเคเพิ่งรู้ก็ซูมยาวๆนะโอเคเออต้องไปขอร้องเขาปะ นี่ทำได้ปะอุ้ย เนี่ยเปิดเลยเปิดเฉยยาเอา มันทักทายได้เออโอเคเราไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นไม่เห็นทั้งนั้น เห็นแค่หน้าแบบเป็นเฮ้หน้ายิ้มสวยอ่ะ สุดคือเมื่อกี้เป็นผีตัวไหนวะเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้เอามาเปิดเปิดเข้าไปแล้วนะผมเราต้องไปเอากุญแจนี้ไปใช้ไหนวะจ้อไปเออไม่รู้กันนะ <laughs> ไม่รู้เลยทั้งสิ้นตอนนี้คือก็ไม่เห็นจะมีห้องออกออกโอเค แล้วจะประตูหน้านะผมแล้วก็ออกลงล่างไปแล้วก็ไขประตูหน้าเลยผมว่าไม่ต้องคิดแรงมากนะผมเลี้ยวเลี้ยวไปห้องขวาอ๋อประตูหน้านี่ไง กดจะทางนี้นะผมเพราะกุญแจน่าจะ นี่แหละได้ปะ ได้ดี มันอะไรนักหนา <laughs> ว่ากุญแจผมเอาได้แล้วก็ไม่เห็นจะได้เลยเลยนานนี้ เดี๋ยวลองไปใต้ดินอีกรอบนึงแล้วกันนะผมไม่รู้แล้ว <laughs> ผมหาทางไปต่อไม่เจอแต่จำได้ใต้ดินจะมีห้องนึงนะผมซึ่งโอ้ต้องไขกุญแจใหม่เหรอ โอ้ ไอตรงบันไดตรงเนี้ยมันน่าจะอาจจะเกี่ยวข้องกับการขายอ๋อมีขั้นลงล่างอ๋อไม่บันไดลง อ๋อห้องนี้นี่เอง คือเรา มาหลายชั้นหลายชั้นเหรอเนี่ย ยือ่านได้ด้วยโอเค เวลาสามวันแล้วที่ตั้งแต่ nicki แบรนด์หนึ่งในนักเรียนโรงเรียนไซเลนต์ไฮ หายตัวไปคู่ขาเราหายไปเราไม่นะครอบครัวเด็กสาวและเพื่อนสนิทนั้นเชื่อว่าเธอจะหายไปเพราะว่าเธออยากไปเองก็ได้นะเนี่ยแบบว่าหนีจากบ้านไปก็ว่าไปตำรวจได้สืบสวนตามรูปคดีที่เป็นไปได้นั่นเองนะครับผมก็คือเชื่อว่าน่าจะหนีตามคนอื่นไปอะไรเงี้ยตามเราไปใช่ไหมมั้งแต่ก็โดนจับหรือเปล่าหรือว่าผีมาหรือไม่รู้เหมือนกันนะผมความหมายของ senpai ตอนนี้ผมไม่เข้าใจเลยว่ามันมันคือไปถึงใครกันแน่ในที่นี้มีแต่ของมีเลือดด้วยอ่ะโอ้ my god แล้วเราให้ห้องนี้มาทำไมเนี่ย เออเก้าอี้ก็กดอะไรไม่ได้ ห้องนี้มันทีวีอ๋อ เทปใช่ไหมโอเคโอเค อูมีซ่าแล้วโอเคต้องดูนี่ปะนี่ไงดูจออ๋อเปิด เหมือนที่เปิดเทปตอนแรกเลยไอ้หนังที่เราเลือกอ่ะ เฮ้ โอเค หันทางซ้ายนี่คืออะไร ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะโอเคโอเค ฉากให้ตื่นเต้นบ่อยๆนะผม <laughs> ให้รุ่นว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่านะ ไม่น่ามีหรือเปล่าน่ากลัวหรือเปล่าแหละ save เหรอเพิ่ง save เกมเนี่ยโอ้โหเล่นมายาวมาก อโยเปิดตู้นี้ดิเปิดตู้นี้โอ้ อุ้ยก็ไม่ทัน กูหลอกด้วย ไป บกรถครับ